วิทยาเขตตรงนี้นะคะ รหัสประจำตัวนี้ยังไม่ต้องใส่ก่อนก็ได้ เพราะเรายังไม่มี ทีนี้พอเราสมัครเสร็จหนูก็เข้าระบบตรงนี้นะคะ เข้าไประบบเรียนออนไลน์เนาะ อันนี้ครูเข้าระบบของครูเองนะคะ อันนี้เข้ามาห้องเรียนเนาะ อันนี้เข้ามาเนี่ยถ้าหนูเห็นตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งสถานะของผู้สอน อันนี้หนูจะไม่เจอตรงนี้เนาะ เพราะว่าหนูจะเจอแต่หนูจะเข้าไม่ได้ เพราะว่าหนูไม่ได้มีสถานะเป็นผู้สอน อันนี้ผู้เรียนหนูจะเจอว่าผู้เรียนก็ชั้นเรียนของฉันก็มีวิชาอะไรบ้างที่ที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะคะ อันนี้คือจะเป็นส่วนที่หนูจะใช้หมด ทีนี้เนี่ยมาดู เวลาหนูมาแอดเนาะชั้นเรียนเนี่ย เดี๋ยวให้หนูเขียน ในใบเนี้ยอีเมล address แล้วก็ครูจะส่งไปเหมือนเป็นคำขอ นะคะ และให้หนูรับ add เนาะเข้าเรียนในชั้นเรียนนี้ นะคะ เข้าใจไหมเหมือนกับครูส่ง คำขอให้เป็นเพื่อนใน Facebook อ่ะ ทีนี้นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวครูจะส่งคำขอไปแต่ขอขอให้เราเขียนอีเมล address ให้ชัดเจนแต่แต่หนูต้องไปสมัครลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อน ถ้าหนูไม่เป็นไม่สมัครเนี่ยครูจะขอ ครูจะไปยื่นคำขอให้หนูเข้ามาเรียนไม่ได้นะคะเนาะ ทีนี้เวลาหนูเข้าชั้นเรียนเนี่ยให้หนูเลือกชั้นเรียนหัวข้อนี้เตรียมความพร้อมด้านภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาใหม่หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ เนาะ ตรงนี้ อ่ะทีนี้หนูเข้ามาในชั้นเรียนเนี่ยหนูจะเห็นว่าตอนนี้ครูยังไม่ได้แอดใครมาเป็นผู้เรียน อันนี้เป็นหน้าที่ของครูนะคะที่จะต้องแอดหนูจะเห็นว่ามีช่องแบบฝึกหัดเนาะ อันนี้มีเอกสารประกอบการสอนมีข่าวประกาศหนูมีอะไรอยากจะเป็นกระดานสนทนาอะไรเนี่ยหนูก็ เข้ามาได้ในนี้อยากจะถามอะไรครูไม่เข้าใจประเด็นตรงไหนหนูก็ create ตรงนี้ได้เลยเพิ่มแอดเป็นกระดานสนทนานะคะ เนาะ สำหรับตัวเองหนูจะแอดอะไรก็ใส่ไปเนี่ยตรงนี้เป็นเพิ่มหัวข้อใหม่ หนูอาจจะบอกว่า อะไรคะเรียนยากจังอยากจะบ่นอะไรเนี่ยก็บ่นได้ในนี้เนาะ หรือว่าอยากจะถามครูในประเด็นไหน ก็ก็ถามได้นะคะครูก็จะ เสร็จแล้วเนี่ยพอหนูถามเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ไปโชว์ที่ครูแล้วครูก็จะมาตอบในนี้ในประเด็นที่เราไม่เข้าใจ เนาะ อันนี้คือความเคลื่อนไหวอันนี้ข่าวประกาศข่าวประกาศนี้ถ้าเกิดว่าหนูมีข่าวประกาศอะไรหรือว่าครูจะประกาศอะไรเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะเพิ่มข่าวประกาศในในนี้แล้วมันก็จะลิงก์ไปที่อีเมลที่หนูส่งมาให้แล้วหนูก็จะรู้ข้อมูล นะคะว่าว่าครูประกาศอะไรบ้างอย่างเช่นมาเจอกันวันไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนาะอันนี้เป็นข่าวประกาศเนาะ ที่ ที่ครูจะ add สมมติว่าครูจะนัดเราว่าเนี่ยวิชานี้ให้ทำการบ้านอะไรครูก็จะ add ในข่าวประกาศแล้วมันก็จะลิงก์ไปโชว์ในอีเมลเพราะฉะนั้นต่อไปเราต้องเปิดอีเมลบ่อยๆนะคะนะอีเมลอีเมลที่เราใช้ มันจะไม่โชว์ไปที่ Facebook นะ แต่จะโชว์ไปที่อีเมลนะคะ หัวข้อถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเอกสารประกอบการสอน อันนี้ครูอัปโหลดเนื้อหาว่าหนูหลังจากที่หนูเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยรับ add เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยหนูไปอัปโหลดเนื้อหาได้เลยเป็นเอกสาร นะคะอันนี้รายวิชาสรีรวิทยามีอยู่ประมาณสองร้อยหน้า เนาะ หนูไปดาวน์โหลดไฟล์แล้วไปอ่านในนี้จะมีเนื้อหาที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยหนูอ่าน หัวข้อในเนื้อหาตรงนี้ ให้หนูสรุปเนาะ สรุปบทเรียนหรือสรุปเนื้อหาลงใน ลงใน Word ให้พิมพ์ลงใน Word เพราะว่าหนูต้องอัปโหลดส่งครูออนไลน์นะคะ หนูก็เข้าไปใน เน็ตมันไม่ค่อยดี อ่านี้ อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดนะคะ เนี่ย ความรู้เบื้องต้น เพราะตรงนี้จะมีเนื้อหา เนี่ย ให้หนูไปอ่านแล้วก็สรุปเนาะ ตามตามตารางเนี้ยค่ะหัวข้ออะไรบ้างเนาะ เพราะว่าบทสรุปนี้จะช่วยให้เราไปใช้ได้ตอนที่เราไปเรียนด้วยหนูต้องสรุปเผื่อเราเอาไปใช้จริงเวลาเรียนจริงด้วยตอนภาคการศึกษาที่หนึ่งนะคะก็หัวข้อที่หนูต้องส่งก็คือตามหัวข้อนี้เนาะที่ครูสรุปเสร็จแล้วเนี่ยถ้าหนูสรุปใน Word แล้วเนี่ยให้หนูมาส่งการบ้านเนาะ การบ้านหนูก็มาคลิกที่แบบฝึกหัดนะคะหนูสรุปหัวข้อไหนอย่างเช่นหัวข้อที่หนึ่งเนี่ย หนูก็พิมพ์พิมพ์ไป แล้วก็หนูก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปในนี้ เนื่องจากครูเป็นผู้สอนเพราะครูไม่เป็นผู้เรียนครูจะส่งการบ้านไม่ได้ แต่ว่าถ้าหนูถ้าหนูเป็นผู้เรียนเนี่ย หนูก็คลิก คลิกตรงนี้มันจะมีลิงก์ที่ให้เปิด ส่งการบ้านในรายหัวข้อ เรื่อง Cytology Epithelium และ Connection Tissue หนูก็คลิกอัปโหลด แล้วก็สร้างตรงนี้ ก็จะมีไฟล์แนบ หนูก็แนบไฟล์เข้ามา เอ่อ เดี๋ยวนะครูขอตัวอย่างสักคนหนึ่งหนูมีอีเมลไหมคะ สักคนหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวหนูมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเนาะ
เพราะว่าอะไรไม่ต่าง
เดี๋ยวครูออกจากระบบก่อนนะคะ อ่าหนูสมัครสมาชิก หนูชื่ออะไรเอ่ย
เข้าใจ
มีอยู่แล้วเหรอคะ อ่า หนูมีอยู่แล้ว หนูเข้าเลยถ้าอย่างนั้น หนูเข้าระบบ
ภาษาจีน
เพื่อนเขามีเขาเขามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ
โอเค
รหัสไม่ถูกต้องเนาะ อ่ะ อันนี้เพื่อนเข้าได้แล้วนะคะวัลยา ทีนี้หนูเข้าไปที่ เอ่อ ชั้นเรียน เลือกไปที่ชั้นเรียนทั้งหมดแล้วก็แอด โอ้ อันนี้เยอะมากเลย
อืม
ไม่ใช่ เอ่อ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวครูส่งแอดให้เนาะ จะง่ายกว่า นี่ของหนูใช่ไหมคะ เข้าร่วมชั้นเรียน เนาะ หนูต้องเลือกไปที่เข้าร่วมชั้นเรียน ถ้า ถ้าเป็นชั้นเรียนที่ชั้นเรียนไอชั้นเรียนที่ฉันเรียนเนี่ยหมายถึงว่าเราเคย add แล้วนะคะว่าเดี๋ยวครูจะ add หนูเข้าไปในระบบก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูจะ add เนาะ เอ่อ เพิ่ม ผู้เรียน อ่ามีคนมีคน สมัครเรียนแล้วครูเพิ่งเปิดเองนะคะมีคนสมัครเรียนละใครใครเอ่ยมีไหมชื่อตัสนี มีไหมคะ ทีนี้ อ่าหนูกรอกอีเมลของหนู อ่าครูเพิ่มผู้เรียนนะคะ นี้หนูต้องไป เปิดเมล อ่ะ เปิดเมลของหนูไปรับแอด เดี๋ยวนะคะเนาะเราต้องรับ add ก่อนว่าเมลที่หนูเขียนให้ครูเนี่ย ต้องถูกต้องนะ แล้วก็เป็นเมลที่ไม่ใช่ที่ใช้งานอยู่เออตะกี้อาจารย์สุไฮดามาบอกว่า เอ่อหอพักเนี่ยเข้าวันที่หนึ่งสิงหาเท่านั้นถ้าเลยจากนี้เขาจะตัดสิทธิ์ นะคะ มหาลัยจะตัดสิทธิ์เนาะ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่วางแผนอะไรยังไงก็จัดการตัวเองนะคะ อ่าเนี่ยก็จะโชว์ในเมลใช่ไหมคะพอโชว์ในเมลของเราเนี่ยให้หนูไปเข้าไปที่ เอ่อ อ่านหน้าหลัก อ่าเพิ่มนะคะ หนูรับแอดครูหรือยังตะกี้ ในเมลหนูอะค่ะตะกี้ ไม่ไม่เมล เนาะ ให้เข้าหน้าหลัก มาเข้าหน้าหน้าตรงนี้อันนี้เป็นชื่อ นี่มันต้องออกมาในชื่อของของหนูไม่ใช่ของครู